ไปหาควายลูเลี้ยงงัวแดงเท้าหมูต้มกัน <Yes. S 2> ตุเรงตะไคร้เลี้ยงงัวดุควายมูเลี้ย็ตามกอนอวนแรงเลยเนะสองคิวทีเดียวเต็มเต็มเดียวาาาม มันมีหมดเลยนะลูกมีแมวมีแต่เอ๊บะแต่เอวีไม่ได้เลี้ยงแมวออ๋เขาเลยอยากเลี้ยงใช่ไหมไม่อยากเล่นเรามันอยากเล่นเออนั่งเล่นมันไม่กระดิกผิดกายจะเทินอุ้มไม่ใช่พี่ไก่พี่กายบอกพี่กายไปกินข้าว อะไรอะไรไปดูแมวกระไกลกระมาแมวมันขึ <h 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 ้นอยู่สูงแล้วบไลมันลงมาแล้วลงมาแล้วตัวสีขาลงมาแล้วเดี๋ยวก็ลงมาเดี๋ยวก็ลงมา แล้วของเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาตกตกเลยทั้งไทยทั้งสวยทั้งลาวฟังไม่รู้เรื่องเลยววเดี๋ยวตกเด้ออาจารย์เออได้พอดีเลยจ้จะเป็นยังไง <st> ีวยนช่างผู <laughs> ้มีอุปสรรคช่างกิติประสักไม่ใช่นะอัญชัยอัญชัยาป็นตาเกย์เ้าเลยช่างผู้มีอุปสรรค แค่นี้ครับกติดตามเยนะครับรา